สวัสดีที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอบคุณทีม Channeling นะครับ ล้วนเป็นสารอันงดงาม แล้วก็ สมาธิ ที่นำโดยน้องฝน นะครับ เป็นพลังงานที่เรา เชื่อมต่อกับความรัก ความอบอุ่นของพ่อ นะพวกเราโชคดี ที่ได้เกิดมาในพื้นแผ่นดินทองนะครับ กิจกรรมของเรามีวันแม่วันพ่อ อันนั้นนะแสดงให้ถึงอารยธรรมที่ เจริญรุ่งเรือง ที่ทำให้เราไม่ห่างออกจากรากฐานของความรักความอบอุ่น นะแล้ว ในหลวงของเรานะครับก็เป็นตัวแทนของพ่อที่ เป็นพระโพธิสัตว์เดินดินนะครับที่ได้ใช้ชีวิต แห่งความรัก ที่ อบอุ้มประชาชน นะ ก็วันนี้พวกเราได้ แสดงถึงความกตัญญูกตเวที ทั้งพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด นะ แล้วก็ ในหลวงผู้เป็นตัวแทนของพ่อทั้งประเทศ แล้วก็ยังเชื่อมโยงถึง พ่อที่ให้กำเนิดจิตวิญญาณของเรา นะครับในวันนี้ก็มี มีสารจากพระองค์ พระองค์ กล่าวกับเราว่า ตอนนี้ พวกเรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งชีวิต ลูกๆที่รัก ฉัน ได้รับคำอธิษฐานของเธอมากมาย และ ฉันได้ตอบรับ ทุกคำขอ ฉันกำลังพาเธอไปในที่ที่เธอ ไปเองไม่ได้ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเธอนั้น มันจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ฉันได้รับคำขอ สิ่งที่เธอกำลังภาวนา ฉันได้ มอบให้ ฉันได้มอบให้ก่อนที่เธอจะขอเสียอีก และทุกคำภาวนานั้นมันจะเกิดขึ้นกับเธอ เกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดด้วย มีบางสิ่งที่ขัดขวางก็คือจิตใจที่ขาดแคลน อันนั้นเป็นเครื่อง เครื่องกั้น มีความจริง ที่พ่อจะบอก ทุกสิ่ง มันอุดมสมบูรณ์อยู่ในเธอเสมอฉันได้มอบให้เธอไปทั้งหมด เพียงเธอ ต่อตรง กับคลื่นความถี่แห่งจักรวาล นั่นก็คือคลื่นแห่ง ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความอิ่มเต็ม จนล้น อันนั้น คือคลื่นที่เธอจะสั่งให้จักรวาลนั้น มอบให้เธอ เพราะทั้งหมดมันเป็นของเธอ มนุษย์ สั่นสะเทือนขึ้นขาดแคลนและความเจ็บป่วย บัดนี้ สิ่งเหล่านั้นมันได้ผ่านพ้นไปแล้ว บัดนี้ให้สั่นสะเทือน คลื่นแห่งความอิ่มเต็มอุดมสมบูรณ์เถิด และวันนี้เป็นวันที่ ฉันได้ตอบรับแล้ว และชีวิตเธอได้เปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว และเวลานี้ถึงเวลาแล้วที่เธอจะครอบครอง ทุกสิ่งที่เธอปรารถนา สิ่งเก่า ตัวตนเก่า บทเรียนเก่ามันจบไปแล้ว ตอนนี้ฉันได้ส่งพลังหนุนเสริม และพลังนั้นได้มาถึงเธอแล้วตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความปรารถนาของเธอ ได้มาถึงเธอแล้ว จงเปิดใจรับ สิ่งดีๆ ได้เดินทางมาถึงเธอแล้วกำลังขอพบกับเธอ เธอจะพบสิ่งที่ใช่ เธอจะพบคนที่ใช่ มันจะปรากฏตัวขึ้นในชีวิตของเธอ สิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่เธอไม่ปรารถนา มันผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความขาดแคลน ความเจ็บป่วย มันจบไปแล้ว เธอจงอนุญาตให้มันจบ แล้วก็วางลง บัดนี้ มันถูกเติมเต็มแล้ว เต็มหัวใจเธอ ให้เติมเต็มจนล้น เมื่อไหร่ที่เธอปรารถนา เธอก็เปิดใจ เพื่อที่จะได้รับการเติมเต็มจากฉัน บาดแผลได้รับการเยียวยาเรียบร้อยแล้ว ชีวิตนับแต่นี้จะมีแต่ความรุ่งโรจน์สหไพศาล จะมีแต่ความก้าวหน้า และพรต่างๆของฉัน จะหลั่งไหลมาหาเธอ และมันกำลังเกิดขึ้นในชีวิตเธอตอนนี้ จงเปิดใจรับมัน ขอบคุณสารจากซอสนะครับ แล้วก็พวกเราก็มาดื่มด่ำกับพลังงานจากแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เราจะดื่มด่ำด้วยการต่อตรงนะครับ ต่อคลื่นสัญญาณก็คือความหฤหันเบิกบาน กับการมีอยู่เป็นอยู่ของเรา และสิ่งที่เราจะตอบแทนบุญคุณก็คือทำให้ทุกปรากฏการณ์นั้นเป็นโอกาส ไม่ว่าปรากฏการณ์นั้นจะดีหรือไม่ดี จงเปลี่ยนให้เป็นโอกาส ให้เป็นการสร้างสรรค์แห่งวันที่สวยงามที่สุดในชีวิตของเรา แล้วก็เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศให้โลกเป็นสวงสวรรค์ ทำยังไง ก็แค่เปลี่ยนมุมมองนะครับ เปลี่ยนการรับรู้ของเรา มุมมองเปลี่ยน การรับรู้ก็เปลี่ยน โลกก็เปลี่ยนนะครับ คลื่นมันเปลี่ยน บรรยากาศมันจะเปลี่ยนตามคลื่นของเรา แล้วก็วันนี้พวกเรา จำนวน แปดสิบ กว่าท่านนี้ ได้ ส่งคลื่นแห่งความกตัญญูเนี่ย มันเป็นคลื่นความถี่ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก อันนี้เป็นคลื่นความถี่สูงสูงที่มนุษย์สามารถที่จะ สั่นสะเทือนได้ มันได้สร้างบรรยากาศใหม่ให้เกิดขึ้นในโลก นะครับ ดังนั้น ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย มันอยู่ที่มุมมองของเรา นะ ถ้ามุมมองเราเปลี่ยนสิ่งต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนตาม นะ แล้วก็การที่เราจะหลุดพ้นออกจาก แมทริกซ์ โปรแกรมควบคุมนี้ มันก็แค่ออกจาก การเป็นผู้กระทำ และการเป็นผู้ถูกกระทำ นะ มันก็แค่ใช้สติ สติมหาสติ และเป็นสติอันบริสุทธิ์ของเรา อันนั้นเนี่ย เราก็จะเป็นเพียงผู้สังเกตการปรากฏการณ์ต่างๆ โดยที่เราไม่ไปเกี่ยวเอาพลังงานใดๆ อันนั้นเราก็ ปรากฏตัวอยู่ในฐานะจักรวาลแล้ว เป็นผู้สังเกตการสรรพสิ่ง อันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราเป็นมาก่อน นะ แล้ว เรามาที่นี่ก็เพื่อมาเป็นความจริง นะ แล้วสะท้อนสภาวะ ภายใน ที่เป็นนิรันดร์นั้นออกมา แล้วก็ ในโลก ทวิ โลกนี้โลก สามดี มันไม่มีอะไร คงอยู่เลย ทุกอย่างเป็น เพียงมายา นะ แต่ว่า วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเรานั้น มันคือความจริง เราเพียงตระหนักรู้ถึงความจริงที่ จิตวิญญาณเราพยายามจดจำตัวเองท่ามกลางความวุ่นวายในโลก ในการมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันเป็นหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่มาแปรเปลี่ยน มาบริหารพลังงาน แล้วก็เปลี่ยนเงาให้เป็นแสง แล้วก็เพียงเราไม่จมอยู่กับความวิตกกังวลในชีวิต ถอยออกมา แล้วก็เตือนตัวเองเสมอถึงธรรมชาติที่แท้จริงของเรา แล้วก็ บทละครชั่วคราวของกายภาพเนี่ย นะ แล้วก็ เราจะได้รู้ความจริงนะครับว่า เราเป็นใคร ในโลกเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไร ที่จะให้เกาะยึดได้ เพราะว่ามันทุกอย่าง มันไม่เที่ยงแท้อยู่แล้ว มีเพียง จิตวิญญาณนะครับ อันศักดิ์สิทธิ์ของเราที่ คงอยู่เสมอเป็นนิรันดร์ที่ไม่เปลี่ยน นะ เมื่อนั้นเนี่ยเราก็จะ เรียกว่าเข้าถึงแก่นแท้ของ ของเราเองที่เป็นหนึ่งเดียวกับ แหล่งกำเนิด มันคือความรักอันบริสุทธิ์ นะ ที่มีอยู่ในเรา แล้วก็อยู่ในทุกคน แล้วก็ทุกสิ่ง นะ เพราะว่าทุกสิ่งก็ ล้วน ถูกสร้างขึ้นจาก แหล่งกำเนิด เดียวกัน ดังนั้นทุกสิ่งก็ล้วนเป็นพระองค์ นะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่ความรัก ปรากฏตัวขึ้นในใจเรา ในร่างกาย ในจิต ในเซลล์ของเรา อันนั้นแหละ มันได้ คืนความเป็น เราในต้นกำเนิด นะ แล้วมาอยู่ที่เนี่ย มาเพื่อคืน เราในความเป็นต้นกำเนิด เมื่อนั้นเนี่ย ความเป็นสันติ สันติจะเกิดขึ้นในโลก นะ มันคือการเป็น เรามาเป็น เป็นความจริง และสำแดงออกมา สำแดงอะไร ความรัก สำแดงออกมา เมื่อไหร่ที่เราสำแดงออกมาได้ มันคือ เรียกว่าของขวัญสูงสุด ที่เราได้มอบให้กับที่นี่ ให้กับพลังงานที่นี่ มันเป็นการ การมอบบริการ ของแหล่งกำเนิด มาให้กับโลก นะ เพราะว่าเรามาอยู่ในโลกแห่งเกมมายา แล้วก็วิญญาณเขาไม่ได้สนมายานะครับ เขา สนใจแต่ แต่ การตัดสินใจเลือกของเราในการ เผชิญปรากฏการณ์ทั้งหลาย ว่าเราเลือกเป็นใคร เราเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ยังไงเราสร้างบรรยากาศยังไง นะอันนี้คือหน้าที่ที่เรามาเพื่อสร้างสรรค์ นะแล้วก็ เราจะพาตัวเองแล้วก็ผู้คน ให้หลุดออกจาก โปรแกรมมายา นะ มันก็หลุดได้ ไม่ใช่เรื่องต้องทำนะครับเพียงหยุดลง นะแล้วก็ดำรงอยู่ณปัจจุบันขณะ เราก็หลุดแล้ว นะเพราะว่าปัจจุบันขณะมันไร้กาล แต่ว่าแมทริกซ์มันอยู่ในกาลอยู่ในเวลาใช่ไหม เมื่อหยุดลงณปัจจุบันขณะ นะซึ่งมันเป็นชีวิตนิรันดร์ในปัจจุบันขณะแล้ว เมื่อนั้นเนี่ย โลกจักรวาลและเราเนี่ย ก็ได้พบกัน ทั้งกายจิตสำนึกและวิญญาณมันได้พบกัน แล้วมันจะจดจำทุกสิ่งในความเป็น เป็นหนึ่งเดียว ซึ่ง ทั้งหมดไม่มีใครเลยนอกจากพระองค์ ครับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมกันเปล่งประกาย แล้วพวกเรา สามารถที่จะ สร้างสรรค์โลกนี้ให้ เป็นโลก แห่งสันติสุข เป็นโลกแห่งดอกบัวบานได้ด้วยมือพวกเราร่วมกันครับผม